แจกสูตรเกี๊ยวน้ำหมูลูกอวบๆน้ำซุปหอมๆ สูตรนี้อร่อยและทำง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องปรุงเยอะ เพราะเราใช้รสดีสูตรใหม่ เริ่มทำน้ำซุปกันก่อนนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงในหม้อตามด้วยรสดี รสดีสูตรใหม่หอมอร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม เพราะมีส่วนผสมจากธรรมชาติ มีทั้งเนื้อหมูกระเทียมและพริกไทย และน้ำซุปที่ใส่รสดีสูตรใหม่ หอมอร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม แถมไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะให้วุ่นวาย เพราะเขาปรุงรสมาให้แล้วในซองค่ะ น้ำซุปหอมมาก พอต้มซุปเสร็จเราก็มาห่อเกี๊ยวกันต่อ ทาหมูเด้งลงบนแผ่นเกี๊ยว จากนั้นขยุ้มห่อให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ใช้ช้อนช่วยกดดันไส้เข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ช่วยจีบแบบนี้เลยค่ะ ห่อเกี๊ยวเสร็จเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเกี๊ยวไปต้มค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำต้มให้เดือด เสร็จแล้วเราก็จะนำเกี๊ยวลงไปต้มแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆหยิบเกี๊ยวใส่ลงไปจนเต็มหม้อแบบนี้เลย แล้วเราก็จะต้มจนเกี๊ยวสุก พอเขาสุกก็จะเริ่มลอยตัวขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักเกี๊ยวที่ต้มใส่ชาม เกี๊ยวลูกอวบๆน่ากินมาก ตักใส่ชามให้จุกๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ราดน้ำซุปที่ทำเอาไว้ลงไปค่ะ ราดน้ำซุปให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมซอยลงไป ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้ก็ได้เกี๊ยวน้ำอร่อยๆแล้วค่ะ ทำง่ายมาก ที่สำคัญไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ หอมอร่อยกลมกล่อมกว่าเดิมจริงๆ เป็นเกี๊ยวน้ำที่อร่อยกว่าเดิมจริงๆ แค่มีรสดีซองเดียวก็เอาอยู่ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รสดีตามไปซื้อกันได้ที่นี่เลย